สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ vlog เรื่องรถกับพี่อาร์ตนะฮะ เชื่อว่า อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ทุกคนรอคอยเพราะว่าเราจะมาอัปเดตสถานะเจ้า BMW F สามสิบ Imperial Blue ของเรานะครับว่า ตอนนี้ชุดแต่งมันเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้ตั้งแต่เดิมที่ที่ที่ซื้อคันนี้มาเนี่ยมีความตั้งใจและมุ่งมั่นมากว่าจะทำเป็น c a l e n e r Complete Car ก็เลยถือโอกาสจัดเจ้า f สามสิบ ขึ้นมา เพราะว่าทาง United Thai เนี่ยเขามีชุด f สามสิบ ชุดสุดท้ายของประเทศ ชุดสุดท้ายของเอเชียนะครับ ส่วนชุดสุดท้ายของโลกหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันสวยงามมากๆ แล้วผมดูว่ามันเรียบหรู แล้วก็ดูดุดันในตัวนะครับ ก็เลยคิดว่าจะเอา f สามสิบ เนี่ยมาใส่ c l a n e r Sport ปรากฏว่าไอ้ลิ้นต่อกันชนเนี่ย แล้วก็ตัวสเกิร์ตหลังเนี่ยที่เหนือท่อนะครับ มันเป็นสำหรับรุ่นสปอร์ตครับ ดังนั้นตัว Luxury ใส่ไม่ได้ครับพี่น้อง ก็เลยจะต้องเปลี่ยนแผนนะครับ จากหรูเรียบดุสไตล์ c l a n e r Sport ที่ rare item แล้วนั้น ต้องเปลี่ยนละ ก็เลยนั่งเช็คไปเช็คมาผมว่า ส่วนตัวผมมองว่าเจ้า f สามสิบ นั้นลงตัวที่สุดนะครับ กับชุด m3 นะฮะ แล้วก็แน่นอนครับ เราเป็น m3 งาน taiwan งาน taiwan เนี่ยต้องบอกว่ามีหลายเกรดมากๆ มีตั้งแต่ถูกยันแพงนะครับหมื่นกว่าบาทก็มีนะครับทะลุไปถึง หกหมื่น รวมค่าทำสีเนี่ยผมก็เช็คจากหลาย ๆ ที่แล้วเนี่ยแล้วก็นั่งดูงานจากหน้า Facebook หรือหน้าเว็บไซต์ของแต่ละเอ่อแต่ละเจ้านะครับ ก็ตัดสินใจนะครับเลือกใช้บริการของ bmoption นะครับอยู่แถวประชาชื่น ชุดเนี่ยเป็นชุด m3 นะครับไม่ใช่งานอันนะครับแต่เป็นงาน taiwan งานจีนประมาณนั้นแหละ ซึ่งดูแล้วเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเค ราคานะครับง่ายๆตัวเป็นพลาสติก pp นะครับซื้อทั้งหมด สี่ ชิ้น กันชนหน้ากันชนหลังแล้วก็ตัวสเกิร์ตข้างนั้นราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับทำสีอีก หมื่นสองพัน เบ็ดเสร็จนั้น สามหมื่น บาท หลังจากเราสั่งกันชนไปนะครับก็ประมาณ เจ็ด วันทางร้านก็แจ้งว่าทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ถึงเวลาที่ challenge ที่สุดในชีวิตก็คือการ ยืนเลือก part คาร์บอนนะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจว่าจะแต่ง clean clean ไปก่อนนะครับเวอร์ชันหนึ่ง เป็นสีล้วนๆเรายังไม่ใส่ part คาร์บอนให้เพื่อนๆดูว่าแต่ง M เรียบๆหรูๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่า ไม่ไหวว่าร้านบ้านกับผมเนี่ยอยู่คนละฝั่งกรุงเทพนะครับถ้าขับรถมาชั่วโมงกว่า แล้วก็ทางร้านแนะนำว่า diffuser หลังถ้าจะติดเนี่ยควรจะติดไปเลย เพราะว่ามันมีผลต่อการทำท่อว่ามันตำแหน่งท่ออยู่ตรงไหนได้บ้าง ไม่ใช่ไปใส่ชุดนี้มาเสร็จแล้วไปตีท่อเสร็จก็จะมาใส่ diffuser เดี๋ยวมันจะติด ก็เลยตัดสินใจครับเดี๋ยวเราใส่ aero part ไปเลยให้มันจบๆนะฮะ ก็เนี่ยยืนเลือกกับทางร้านเขาอยู่สักพักแล้วล่ะ เลือกยากมากๆนะครับเพราะว่าบางตัวนี้ชอบแต่รู้สึกว่าหูคนใส่กันเยอะ ตัวนี้ก็สวยดีร้านบอกเฮ้ยตัวนี้ฮิตพี่ขายดีไอเราก็กลัวว่าจะโหลนะฮะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมคือพอมันเริ่มมี diffuser เริ่มเป็นคาร์บอนคาร์บอนเนี่ยข้างหน้าเนี่ยกะเดิมเนี่ยตั้งใจจะเป็น M3 เดิมๆแต่พอใส่ diffuser Kevlar ติด ducktail ด้านหลังทำไปทำมาแล้วพอหน้ามันไม่มีเนี่ยหน้ามันก็เลยด้วนนะครับทำไปทำมามันก็เลยลามปามจัดเต็มอย่างที่เห็น การติดตั้งต้องบอกว่าทำงานได้ดีนะครับเรียบร้อยไหมมีแก้งานบ้างนะครับงานสวิตช์พวกนี้เนี่ยมันจะมีการแก้ไขบ้าง แต่ว่าตัวกันชนเนี่ยไม่ต้องจัด fitment ใหม่หมายความว่างานของบางที่เนี่ยจะให้เราไปประกอบก่อนเพื่อจะมีตรงไหนต้องแต่งต้องลบมุมไหมตรงนี้มันไม่สนิทไหมต้องแก้ขาไหมแล้วค่อยพ่นสีนะครับแต่งานที่ผมจัดมาครั้งนี้จาก bmoption นั้น ไม่ต้องครับส่งฝาถังไปพ่นสีถึงเวลาขับรถไปประกอบพระ เป๊ะเป๊ะทุกจุดครับแต่ถามว่ามันหนึ่งต่อหนึ่งไหมไม่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแก้มข้างผมไม่เปลี่ยนนะครับเขาถามเราว่าจะเอางานหนึ่งต่อหนึ่งไหมมีแก้มข้างนะโป่งมันจะรับกันมากกว่าเพราะถ้าเกิดใช้แก้มเดิมเนี่ยงานหนึ่งต่อหนึ่งมันจะไม่ลงไอเราเนี่ยไม่อยากรื้อแก้มนะครับเพราะผมมองว่าเผื่อเพื่อนๆสนใจนะก็จะขอรับไปดูแลต่อเนี่ยเดี๋ยวจะเรียกว่าอะไรนะไม่สบายใจว่าเฮ้ยโหพี่แม่งเลาะกงเลาะแก้มมาเปลี่ยนอะไรเงี้ยไม่อยากให้รู้สึกว่ารถรื้อเยอะก็เลยตัดสินใจใช้งานหนึ่งต่อเก้าสิบ ไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งนะ ตัวเนี่ยเส้นสายนะครับตะขงตะเข็บเนี่ยแนบสนิทนะครับไม่มีอะไรขบกันให้น่ารำคาญตานะครับ ส่วนด้านหน้านะฮะ จะมีช่องตรงนี้ ที่อาจจะเหมือนกว้างไปหน่อยแต่ ช่องเนี่ยเสมอเท่ากันนะครับตลอดแนวก็เรียกว่ารับได้นะครับกับงานที่ราคา สามหมื่น บาทนะครับจะมีข้อติไหมนะครับอยู่กับพี่อาร์ตเนี่ยต้องติแน่นอนเพราะว่าเราเป็นคนจุกจิกจู้จี้ สิ่งที่จะติกับงานของเขาเนี่ยมีอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกคือผมมีความรู้สึกว่าพลาสติกเขาเนี่ยมันจะนิ่มไปหน่อยนะครับทำให้ตรงเนี้ย บางทีเนี่ย คือถ้าไม่สังเกตอ่ะก็จะไม่เห็นแต่ว่าผมมาสังเกตคือตรงเนี้ยแนวเส้นมานะค่อนข้างตรงทีเดียว เรียกว่ารับกันพอดีเป๊ะๆเพียงแต่มุมเนี้ยเหมือนมันจะ มันจะแอนไปหน่อยไม่รู้เห็นหรือเปล่าอภยาให้ดูแล้วนะเนี่ยมันจะแอนเข้าไปเล็กๆนะครับถือว่าไม่เยอะทั้งคันจะมีจุดแม่มุมนี้นะครับ แล้วก็มุมเนี้ยที่มันจะแอนเข้าไป นิดนึง ด้านหลังก็จะมีแอ่นเล็กๆนะครับตรงนี้ สองข้างนะครับซ้ายขวาเช่นเดียวกัน แต่จุดอื่นๆนั้น ไร้ปัญหาครับการต่อนะฮะเห็นไหมฮะ มันเสมอและมันสนิทนะฮะช่องไฟเนี่ย เท่ากันทั้งคัน เสริมอีกนิดนึงครับเรื่องตัวเนื้อกันชนนิ่มดูภายนอกเนี่ยทุกอย่างโอเคหมดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณก้มดูหรือคุณเห็นตอนประกอบหรือว่าคุณไปขึ้นห้อยคุณจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยตรงชายกันชนนะครับมันจะไม่ได้ตึงเรียบนะครับเขาใช้น็อตยึดช่วยแต่เราจะเห็นเลยว่ามันจะมีเป็นห้อยๆเป็นท้องช้างบ้างเล็กน้อยถามว่ามีปัญหาการใช้งานไหมไม่มีถามว่าน่าเกลียดไหมคือถ้าไม่ได้คนที่จ้องจะจับผิดเนี่ยไม่เห็นครับเพราะมันต้องก้มไปลึกมากๆแต่อื่นๆนั้นกับความนิ่มนั้นผมมองว่ายังไม่เจอปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ แม้กระทั่งลองเอาไปปั่นสีนะครับทำการเคลือบแก้วที่ บี Clean เนี่ยก็ปกติดีครับ กันชนไม่ได้ยุบแต่อย่างใด ส่วนจุดที่สองที่ไม่ชอบนะครับคือจะมีจะมีบางมุมเนี่ยที่สีเขาเก็บมาไม่เรียบร้อยคือ ไม่ใช่พ่นสีไม่ติดนะแต่พ่นแล้วเนี่ยมันเขาเก็บงานแล้วไม่ได้ขัดเงาแล้วมันเรียบมันจะเป็นตามซอกแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย ที่มันจะเป็นเหมือนสักๆสีส้มๆเผอิญผมก็ไม่ได้บ่นอะไรกับทางร้านนะครับแล้วก็ไม่ได้แจ้งด้วยนะ เพราะว่าเราเห็นว่าเราจะเอาตัวเคฟล่าเนี่ยแปะเข้าไปอยู่ดีก็เลยไม่ได้บ่นอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเคฟล่าครอบเสร็จแล้วเนี่ยก็มองไม่เห็นนะฮะอนาคตถอดเคฟล่าออกนะอาจจะต้องแก้สีด้วยซ้ำเพราะว่ามันอาจจะต้องมีรอยถลอกเสร็จแล้วเนี่ยปิดทับล่าด้วยลิ้นทรง M Performance นะครับซึ่งเขาบอกมาอย่างนี้นะเป็นเคฟล่าเช่นเดียวกัน ก็นอกจากสองจุดนี้แล้วนะครับอื่นๆเนี่ยไม่มีอะไรให้ตินะครับต้องบอกว่า จุดติสองจุดเนี่ยผมมองว่าเป็นจุดติที่เล็กน้อยมากๆนะครับกันชน m3 นะครับหนึ่งต่อเก้าสิบเนี่ยรอบคันพร้อมทำสีที่ทำสีมาเนี่ยเฮ้ยแม่งเหมือนแบบน่าตกใจอ่ะคืองานสีเนี่ยรับได้นะครับกับ หนึ่งหมื่นสองพัน ดังนั้นเนี่ยจุดติสองจุดเนี้ยเรียกว่าน้อยมากๆกับราคาที่เราจ่ายไป แต่ถ้าเกิดผมติดชุดหนึ่งห้าหกหมื่นเนี่ยเหมือนที่ผมผมถามบางร้านมาเนี่ยครับผมจะต้องอารมณ์เสียมากๆเพราะว่าโอ้ยแม่งทำไมเก็บสีไม่ดีให้ทำไมกันชนคุณนิ่มให้มุมเนี้ยเนี่ยคุณเห็นไหมเอากระดาษสีขาวมารองดูสิว่ามันแอ่นนิดนึง แต่ว่าพอสามหมื่นก็ เรื่องเงียบครับและเนี่ยคือหนึ่งเหตุผลที่ผมชอบซื้อกันชนไม่แท้ หลายๆคนอาจจะมีมาโคงมาแขวะเฮ้ยรถดับพี่อาร์ตไม่ไม่ใช่กันชนแท้เลยวะ ใช้แล้วมันเครียด ผมมาเป็นคนงกในบางเรื่องบางเรื่องอ่ะเราก็จัดเต็มล้อยางช่วงล่างเบรกเนี่ยสองแสนกว่าจัดไปเต็มๆครับเต็มที่เลยท่อเนี่ยทำให้หวกมานะครับหมดไปอีก สามหมื่น กว่าบาทยังไม่ได้ลงคลิปหรือเปล่าอาจจะลงคลิปที่หลังอ่ะ คือเรื่องอื่นน่ะจัดเต็มได้เต็มที่เคลือบแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับจาก Be Clean ภายนอกภายในนั้นฟอกสะอาดเอี่ยมอ่อง เพราะว่าตรงนั้นเราซีเรียสแต่ไอ้พวกเนี้ยผมก็กลัวว่า ขับไปไหนมาไหนไปคงไปขูดเนี่ยมันเครียดมันขับแล้วมันไม่สนุกนะครับมีรถเนี่ยควรจะมีที่เราขับแล้วสนุกเพราะอย่างคันอื่นๆของผมนะครับที่เป็นกันชนแท้หรือว่าพวก Kevlar แท้ๆเนี่ยโอ้มีอยู่ชุดนึงนะของ เอฟ สิบ มันเป็นชุดคาร์บอนแท้ของ M Performance โลโก้ บี เอ็ม แท้ๆเลยชุดนั้นน่ะโดนมา หกหมื่น กว่าตอนนี้ถอดแล้วก็ restore แล้วก็เก็บไปบ้านนะครับใครอยากได้ทักมาได้นะครับแท้นะครับทั้งหน้าแล้วหลังนะครับใส่กับกันชน M Sport ชุดนั้นเนี่ยใส่แล้วเครียดพอลงมันดังแคสเงี้ย โหมันสะท้านถึงทรวงแล้วสุดท้ายเนี่ยก็เครียด ก็ไม่ค่อยกล้าขับไปไหนนั่นแหละฮะพี่น้องครับผมก็เลยชอบใส่สปอยเลอร์ปลอม ตัวจุดหนึ่งเนี่ยที่ตัดสินใจใช้บริการของ B Option เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราใช้กันชนไม่แท้นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราจะมาแต่งพวก diffuser นะครับแล้วงานคาร์บอนต่างๆนั้นเนี่ยกันชน M3 หรือกันชน M Performance เนี่ยมันมีหลายเกรด แล้วเชื่อไหมว่าแต่ละเกรดเนี่ยสัดส่วนมันไม่เหมือนกัน บางครั้งเนี่ยติดยี่ห้อนี้มาแล้วเนี่ยเอาเอ่อเอาชุดคาร์บอน part คาร์บอนของอียี่ห้อแปะเนี่ยมันมันไม่พอดีเพื่อนๆที่กำลังมองหาชุดแต่งเหมือนผมนะครับร้านที่ท่านรู้จักร้านใกล้บ้านท่านร้านที่ท่านสบายใจนะได้หมดแต่เป็นทิปเล็กๆน้อยๆครับว่าหาร้านที่เขามีชุดคาร์บอนด้วยนั่นหมายความว่าชุดคาร์บอนเขาคัดแล้วว่าสามารถประกอบกับกันชนเทียมของเขาได้ ร้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเลือกเพราะว่า part เขามีให้เลือกเยอะมาก สำหรับงานคาร์บอนนะครับตัวที่ร้านเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมดสามตัวนะครับตัวแรกจะเป็นเหมือนกับ M3 ธรรมดาแต่ว่าจะเป็นคาร์บอน ก็ผมว่าเล็กเกินไปชุดที่เราใส่เนี่ยเป็นชุดของ Wall Steiner นะครับซึ่งดูค่อนข้างอลังการแต่ว่ายังอยู่ในขอบเขตที่เรารับได้อีกตัวนึงจะเป็นแบบยี่ห้ออะไรจำไม่ได้แต่ว่ากันดั้มมากๆเลยฮะก็ไม่กล้าใส่ไงกลัวลงรถมาแล้วคนตกใจเฮ้ยพี่ขับคันนี้มาวะอะไรอย่างเงี้ยอาย ก็เนี่ยผมว่ากำลังลงตัวกำลังดีนะครับขับไปทำงานขับไปหาลูกค้าหรือขับไปไหนเนี่ยมันก็ดูเยอะอะแต่มันไม่เยอะจนเกินไปนะครับ ตัว ducktail ข้างบนเนี่ยเขาบอกเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดมันมาจาก M4 ตัวใหม่ที่เขามาดัดแปลงส่วนทรงเนี่ยให้มันใส่กับตัว f30 ได้ส่วนงานท่อนะครับเป็นฝีมือเฮียหัวนะครับ สี่สองทับหนึ่ง header เลียบด่วนรามอินทรานะครับเดี๋ยวจะออกคลิปแยกให้นะครับวัดดูว่ามันขึ้นกี่แรงม้าแล้วเสียงเป็นอย่างไร แต่เบื้องต้นเนี่ยตัวเนี้ยทางเฮียเนี่ยเขาตีมาตั้งแต่นู่นแล้วครับหลัง cat เป็นสแตนเลสนะครับวิ่งยาวมาจนถึงหม้อพักใบหลังหนึ่งใบแล้วออกเป็นสี่ท่อแท้ส่วนตัวด้านข้างนะครับก็ เป็น skirt ของ M3 นะครับที่ทำสีเดียวกับตัวรถส่วนกระจังหน้าเนี่ย เลือกใช้เป็น M3 เดิมๆนะครับหน้าตาเนี่ยดูเผินๆเนี่ยเหมือนกับกระจังหน้า f30 ปกติแต่พอ M3 เนี่ยมันจะเป็นกระจังโครเมียมนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นซี่คู่ ซึ่งกระจังเดิมๆเนี่ยจะเป็นซี่เดี่ยวๆจุดหนึ่งที่เลือกใช้กระจังแบบนี้นะครับเพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วว่าผมไม่ใช้สีดำแล้วก็ประกอบกับตัวรถเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับก็เลยอยากจะให้มันดูสว่างขึ้นก็เลยตัดด้วยตัว ขอบ trim ที่เป็นโครเมียมให้มันไล่ไปกับตัวไฟหน้านะครับแล้วก็ ล้อมากับตัว ล้อเครเนอร์นะครับสีเงินเงินเงาเงาแล้วก็ ไล่มาครับ นี่ ไล่มาล้อกับปลายท่อที่เป็นสีเงินทำให้ตัวรถเนี่ยไม่ดูที่มืดจนเกินไปนะเพื่อนๆแล้วก็ด้านข้างนะครับแน่นอนครับแปะด้วยตัวครอบกระจกทรง M3 Kevlar ตัวกระจกมองข้างเนี่ยมันมี story นิดนึงที่ร้านเขาจะมีกระจกฝาครอบเนี่ยสามแบบแบบแรกคือ เป็นติดกาวสองหน้าแล้วแปะทับไปนะครับซึ่งเขาบอกสำหรับสีเข้มเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าสีมันไม่แลบแต่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยสีขาวมันจะแลบออกมาเพราะว่ามันอาจจะคลุมไม่มิดที่ขอบนะฮะแล้วก็เป็นตัวที่เป็นพลาสติก โครงพลาสติกเดิมมาแล้วครับแล้วก็ไปหุ้ม Kevlar ทับ แล้วก็ตัวนี้คือแพงที่สุดนะครับ หกพัน กว่าบาทถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัวที่ขึ้นรูปด้วย Kevlar เลยแล้วก็มีขาล็อกซึ่งงานมันบางกว่าแล้วผมว่ามันดู high-end กว่านะฮะก็เลยเลือกตัวนี้มาแล้วก็มี option อีกหนึ่ง option ครับคือเปลี่ยนทั้ง housing เปลี่ยนทั้งเสื้อมันเนี่ยเปลี่ยนเฉพาะเสื้อนะครับตัวมอเตอร์เดิมอยู่เปลี่ยนเสื้อมันเนี่ยให้เป็นเหมือน M3 แท้ๆ ทรงจะอุ้มๆหน่อยสวยงาม ก็กะจะเปลี่ยนอย่างนั้นแล้วล่ะครับเพียงแต่ว่าขาเดิมผมเนี่ยเป็นสีดำด้านนะฮะแต่ว่าตัวของ M3 ที่ร้าน B Option เนี่ยจะตรงเนี้ยจะเป็นสีเงา พอวางแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นเงากับด้านนะครับมันก็จะโดดพอสมควรก็เลยไม่ได้ใส่มาพอติดเสร็จแล้วนะครับก็เออเฮ้ยโอเคข้างหน้าเนี่ยเต็มสวยเลยหลังเนี่ยโหดเลยนะครับ แต่ดูดูมาแล้วเฮ้ยข้างๆแม่งด้วนว่ะคือหน้าเนี่ยจัด Kevlar เต็มๆหลังเนี่ย Kevlar เนี่ยเกือบๆจะเป็นกันดั้มแล้วนะดุดุเลยนะฮะแต่ตรงกลางมันโล้นๆนะครับก็เลยต้องแปะนะครับตัวต่อสเกิร์ตข้างเนี่ยเป็น Kevlar อีกหนึ่งคู่นะครับซ้ายขวา รถจบสวยงามนะครับ complete แบบเรียกว่า happy มากๆ แต่ยังฮะยังเดินไปเดินมาเฮ้ยโอ้โหไฟท้ายเตะตามากเลยนะครับ แล้วก็ที่ร้านเนี่ยเขามีโชว์ไว้นะครับ เป็นไฟท้าย จี ที เอส ที่ตอนนี้ค่อนข้างฮิตนะฮะ จะเหลือแล้วครับ ก็จัดไปอย่าให้เสียครับกับไฟท้าย จี ที เอส สวยๆ ที่เป็น โอ แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยวิ่งเอาแล้วก็ไฟท้ายเป็นคล้ายๆเกล็ดนะครับผมว่าสวยมากๆ แล้วก็ลงตัวมากๆกับเจ้า f30 สีน้ำเงิน ส่วนราคาทั้งหมดที่เสียไปนะครับ เดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูกันแล้วกันครับ ทั้งหมดนี่นะครับ งบประมาณ หนึ่งแสน บาท กับการจัดทรงนะครับทำเป็น m3 part คาร์บอนโหดๆ รอบคันกับงานที่ต้องบอกว่างานไม่รู้ taiwan หรือจีน แต่ขอได้เป็นงานจีนกันแล้วกัน ที่ผมมองว่าเฮ้ยคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเพื่อนๆจะแต่งเป็น m3 เฉยๆ ก็ สามหมื่น บาท แต่จัดหนักเหมือนผมเนี่ยรอบคันเนี่ยก็เก็บไว้ประมาณ หนึ่งแสน บาท ผมว่าสวยงามแล้วก็ทำให้รถเราเนี่ยดูดุดันแล้วก็ดูทันสมัยน่าใช้ขึ้นนะครับ ใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยพอแต่งเสร็จเหมือนเราได้รถใหม่มือหนึ่งคัน ใครที่ยังไม่มีเนี่ยการซื้อรถมือสองมาแต่งเนี่ยผมมองว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยเสียดายรถเท่าไหร่ซื้อมือหนึ่งมาแต่งมันก็แบบโหยรถคันละสองล้านกว่าทำไปอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นมือสองเนี่ยซื้อมาแล้วแบบไม่ถึงล้านแล้วก็ใส่เข้าไปอีกแสนรู้สึกว่าไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ นับล้อนับเบรกนับโอ้ชักเยอะ แต่เดี๋ยวสรุปให้อีกคลิปนึงดีกว่าว่าทั้งหมดเนี่ยตัวรถนะครับค่าเก็บงานค่าซ่อมและค่าจัดส่งเปลี่ยนงานทั้งหมดเนี่ยจบที่เท่าไหร่ สุดท้ายนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาแนวทางการแต่งรถรวมถึงเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่บอกว่าอยากเห็น f30 สีน้ำเงินแต่งดูบ้างนะครับเพราะสีขาวเยอะแล้ว ก็คิดว่าคงจะได้ความบันเทิงไปไม่น้อยนะฮะเอาเป็นว่า ผมเนี่ยพึงพอใจมากๆนะครับกับ Final Look ตอนนี้นะครับซึ่งคิดว่าน่าจะจบแล้วล่ะคงจะไม่ทำอะไรเพิ่ม แต่ภารกิจต่อไปนะครับคือการเพิ่มแรงม้า แล้วก็จัดส่งในรถนะคะข้างนอกเสร็จแล้วข้างในยังไม่เสร็จนะครับจอ Android ไหมลำโพงไหมต้องมีจุกจุกจิกจิกอะไรให้เราได้แต่งเพิ่มหรือเปล่านะครับกับภายใน f30 ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามมาครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมครับวันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนสวัสดี บาย
All I All I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.